กาลเวลาที่ล่วงเลยไป จดจำไว้เรื่องราวมากมายผ่านร้อนผ่านหนาวมีบ้างบางคราวที่ท้อใจ อุปสรรคเข้ามาไม่กลัว ยังคงคอยก้าวเดินต่อไป อุดมการณ์เพื่อแผ่นดินไทยเก็บสร้างพื้นไพรให้คงอยู่ ฉันจะสร้างป่าไม้แห่งความ
ก็ขอ แสดงความขอบคุณ ในผลงานที่พี่เขาทำมาให้บ้านให้เมือง แล้วก็หวังว่ารุ่นต่างๆลงไปจะช่วยกันสืบสาน นะฮะแล้ว ผ่องเล่งอี้ก็จะอยู่ในป่าของประเทศตลอดไป นะ โอเคประเทศก็จะ ส่วนหนึ่งก็ร่มเย็นได้ก็เพราะพี่ผ่อง
เนื่องในโอกาสวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของท่านในวันนี้กระผมนายพระสิทธิ์เอียวพานิชนายกสมาคมอุทยานแห่งชาติและทีมงานที่ปรึกษากรรมการสมาคมทุกคนและสมาชิกอีก หนึ่งพันสามร้อย กว่าชีวิตขออวยพรให้ ท่านผ่องเล่งอี้ของเรานะอดีตผู้บังคับบัญชาของผมด้วยและอดีตอธิบดีกรมป่าไม้ จงอายุมั่นขวัญยืนนะครับเป็น หลักชัยให้กับพวกเราดูเป็นตัวอย่างตลอดไปและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกที่ผมนับถือ แล้วก็เจ้าองค์เจ้าแม่กวนอิมนะฮะแล้วก็องค์พระสยามเทวาธิราชจงคุ้มครองให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็เป็นหลักให้กับลูกหลานของท่านและครอบครัวท่านตลอดไป
ในโอกาสที่ท่านจะครบรอบอายุ เก้าสิบ ปีเนี่ยก็กราบขออวยพรให้ท่านเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงกายใจนะครับ แล้วก็ให้มีความสุขอยู่กับลูกหลาน และก็ดูแลบ้านเมืองเป็นที่ปรึกษาของหลายๆคนที่ ยังไปมาหาสู่ และก็เป็นที่เคารพนับถือ และเป็นผู้ที่เป็น คุณูปการเป็นตัวอย่างของคนอีกหลายๆคนทั้งประเทศนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับผม ครับ
ใน วาระที่ท่านครบ เก้าสิบ ปีนะคะ ที่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ ดิฉัน ขออวยพร ให้ท่านผ่องจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นขวัญใจของลูกหลานลูกน้องอดีตลูกน้องเก่าทั้งหมดเลยนะคะ ยืนยาวตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในโอกาสที่ท่านอายุครบ เก้าสิบ ปีนะฮะผมก็ ขอ อาราธนาศีลนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ในสากลโลกที่ท่านนับถือนะฮะขอจงบันดาลให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขกับลูกกับหลานนะครับแล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรแล้วก็เป็นที่พึ่งให้ชาวป่าไม้ทุกท่านนะครับ
ในฐานะที่ท่านเป็น ผู้มีพระคุณอย่างยิ่งใหญ่ ในวงการอนุรักษ์ ป่าและสัตว์ป่าในประเทศไทย นะฮะผมขออาราธนา นะฮะคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และคุณงามความดีของ ท่านผ่องที่ได้กระทำมาเพื่อประโยชน์สุขนะฮะ ของ ป่าไม้ นะครับสัตว์ป่า นะฮะ ของไทย นะฮะขออำนาจ นะฮะสิ่งเหล่านี้นะครับ จงดลบันดาลให้ท่านผ่อง นะฮะมี สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ นะฮะเป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานแล้วก็เป็น กำลังสำคัญ ในการเป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมอุทยานแห่งชาติ และก็ในวงการ ป่าไม้วงการอุทยานแห่งชาติของไทย ตลอดไป นะอย่างยาวนานสถาพร นะครับ ขอบพระคุณครับท่านครับ
ผมหวังว่าท่านเนี่ย จะมีสุขภาพร่างกาย ที่แข็งแรง แล้วก็ความทรงจำ ที่เฉียบแหลมนะครับเป็นสิ่งที่ ผมอยากเห็นท่านเป็นอย่างนั้นนะครับ
ในโอกาสที่ท่านจะมีอายุ เก้าสิบ ปี นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับ ก็ กราบขออวยพรให้ อำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ โปรดจงคุ้มครองรักษาให้ท่านผ่อง ซึ่งถือว่าเป็น บุคลากรที่สำคัญยิ่งในการอนุรักษ์ทรัพยากรแห่งของประเทศไทยนะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุยืนยาวนะครับ ต่อจากนี้ก็ได้มาพยายามหาทางที่จะประกาศ ประกาศถึง คุณความดีที่ท่านได้ทำมานะครับ ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย ซึ่งหาได้ยากยิ่งในคนที่จะทำเพื่อมุ่งหวัง ให้เกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างแท้จริง โดยไม่ได้ คิดมุ่งหวังด้านผลประโยชน์อย่างอื่นเลยนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะขอให้ได้คุ้มครองดูแลท่านนะฮะและตระกูลของโดยเฉพาะผมก็ยังนึกถึงกันตระกูลเล่งอี้นั่นก็เป็นตระกูลที่อะไรนะมีส่วนที่สำคัญนะฮะที่ทำให้ พวกเราได้มีพื้นที่ที่ คุยเขาได้ว่านะฮะ ได้ได้คุยก็ได้ว่าเออนะพวกเราภูมิใจนะที่ท่านได้ช่วยให้พวกเรานั้นได้ ใช้วิชาชีพอันนี้นะฮะในพื้นที่ตรงนี้และให้ประชาชนได้เข้ามาเที่ยวนะฮะขบุญนั้นก็ขอให้ ส่งเสริมส่งบันดาลบันดาลให้ท่านได้อายุวรรณะสุขะพละยิ่งยิ่งขึ้นไปแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกๆวันนะครับครับจะเกินร้อยละครับ
ฉันจะสร้างป่าไม้แห่งความอุดม สมบูรณ์ให้ลูกหลานได้ชมความงามสมบัติของชาติ ก่อกำเนิดเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าของไทยให้ยังคงมีลมหายใจบนแผ่นดินนี้ ฉันจะทำต่อไป
ทำต่อไป
ตราบที่ลมหายใจยังมี
ลมหายใจ
ขอตอบแทนแผ่นดินนี้ด้วยป่าพง ไพร ฉันจะทำ